กลับบุรีรัมย์มาทีครับก็ต้องคุยกับทีมงานเนาะ เอา สวัสดีครับท่าน
อืม
จำผมได้ไหม
จำได้อยู่
ใคร
ชื่ออะไรนะ
เอา อ่านี่ โอมโอมชื่อโอมครับ
โอม
โอมโอมอะไร
โอมสายชิว
นาวผมจำโอมไม่ได้เนาะโอ้ ไปอยู่ไอไปเปิดสาขาเพิ่มมามีอยู่สาขาอยู่ไอ้ที่
อืม
เปิดร้านรถอยู่บุรีรัมย์สองสาขา
อืม
อยู่ที่กรุงเทพก็มี
อืม
โอ้หลายสาขาอยู่
อืม
พยายามว่าจะหาสาขาเพิ่มเนี่ยว่าจะไปเปิดจังหวัดไหนดี
เออ
ฮะ
เออ
เอา เดี๋ยวไหนน้องไป แต่ผมก็เขาบอกว่าเขาเขาว่าผมเป็นบ้าไหมมีคนบอกว่าผมเป็นบ้าผมบ้าไหม
ไม่ว่าหรอก
ดูยังไง
ฝรั่ง
ฮะ
ฝรั่งไม่ว่าหรอก
ยังไงฝรั่งไม่บ้า ไม่เขาบอกว่าผมบ้าให้ผมไปกินยา
บ้านี่
มันรู้สึก
เออ
สับสนแบบสับสน คิดเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าแบบ คนจะมาอ่าเข้ามา หวังผลประโยชน์กับเรา
พูดอะไร
เหมือนว่าอยากจะมาเอาเงินของเรา
โหใคร
ใคร
ข้าว
เอา แบบใดผม ไม่มันมันมัน
ไม่ใช่หรอก
ผมเคยเป็นไอ้นี่ไงผมเคยเป็นคนมีเงินแต่ก่อนผมเป็นคนเคยเป็นคนรวยแต่ก่อน
เออ เออเออ
อืม
เศรษฐี
อืมเคยเป็นเศรษฐีอืมแล้วเขาเลย มาแบบ ยังไงล่ะ เข้ามาก็จะมาหวังผลประโยชน์กับเรา
อืมใคร
อืมตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือก็เหลือไหม
เหลือ
เหลือเหลือไหน
ไม่รู้แล้ว
เอา ผมพี่บ้านดิ เหลือเหลือเหลืออยู่ไอ้เหลือเหลือตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ร้านรถแหละที่ทำแต่ก่อน เมีย ก็ไม่มี ไอ้ไอ้ชื่ออะไรกิ๊บ เลิกแล้ว
รู้แล้ว
ไอ้ลูกชายชื่ออะไรบักพัด
ใช่
บักพัดใช่ไหม บักน้อยๆเนี่ย
อืม
วันรุ่นนี่ไม่ชอบที่ไม่ใส่รองเท้านะ
อืม ใช่
อืมบักพัด มันโตเลยแหละมันไม่มีพ่อดินะ
อืม
อืม พ่อมันก็
ว่าเสีย
ไม่มีเสียงเอ้ยหัวอยู่สิ
ฮะ
อะฮะเน่า
ฮะ
อืม เอาจะเอาอะไรไหมล่ะ
อายุ
เอาอะไร
ให้อะไรอะไร กินเนี่ย
เอาเสียงอะไร
ฮะ
เสียงอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เสียงอะไรเมื่อกี้
ตด
ตดเอฟเฟกต์เลย
อืม
อ๋อเอฟเฟกต์เนาะ ฮะ
อืม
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 อืม สรุปใครบ้า ผม
ไม่รู้แล้ว
ผมผมผมว่าผมเชื่อว่าผมบ้าไหม อธิบายผมหน่อย
ไม่ว่าหรอก
แต่เขาว่าผมบ้าให้เขาบอกให้ผมไปรับยาไหม
ไปได้โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเออเขาให้ผมไปรับยาเขาว่าผมเขาเขาบอกว่าผมเป็นไอ้โรคซึมเศร้า
มา อืม
ไอ้ท่านท่านท่านป่วยเป็นโรคเลย
ผมนอนทับเส้นประสาทเจ้าของเฉย
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเลย
อืม
ก็ที่ไอ้ตกเลยเนี่ยเนาะตกเลย
ตกตึก
โอ้ตกเลย
เรียวตกตึก
อืม ดีขึ้นแต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม
ไปไปจะกินอะไรล่ะ ผมจะไปเซเว่น
กินอยู่
กินข้าว
ข้าวข้าวไม่ต้องก็ได้ พวกน้ำพวกอะไรก็ได้
โอ้น้ำดีกว่าเนาะง่ายๆทำมันไม่ไปหาของบุหรี่ไม่ต้องดูดไม่ทวนเลย
ฮะ
ฮะเน่า
มาแล้ว
ดูดไหมบุหรี่
ดูดู
อ้าว ยังไง
เออ
เอาแต่น้ำพอนะผมเพราะว่าผม
เออ
งบไม่ค่อยเยอะ เอาเอา เอาใส่อะไรเนี่ยจานใส่เลย
หึ
นี่มีมีข้าว
เข้ามาแล้ว
เอา แล้วไปล้าง
อืม
ไอคิวเนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เออ
กินกับนอนไปไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
ทำรอดไปวัน
อืม
ๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเนาะผมผมขอให้ผมไปรับยาเนี่ย
ปรับยา
ไอ้รักใจ ไอ้จิตเวช
รักใจเออรักใจ
ไปรับไหม ไปด้วยกันไหม
แล้วว่า
ฮะ
แล้วว่าเขาจะชื่อเลย
อ๋ออ๋อเขาจะเรียกชื่อผมตอนช่วงบ่ายช่วงบ่าย
เออ เออ
บ่ายๆหน่อยนี่ไปตอนไหน
ผมรับมาแล้ว
อ้าว ชื่ออะไรนะยงยุทธ
ดึงยืดเป้าสูงเนิน
เป้าสูงเนินอืม ผมเอ่อชื่ออะไร
ไม่รู้
เอา แบบใดบอกกันแต่บัก ถ่ายกันมาหกเจ็ดปีสองช่องปินไปสามสี่รอบเลย จำไม่ได้
ทำไมล่ะ
ชื่อว่าผมชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ใคร
ไม่รู้
ไหน
อืม
นู่น
นู่น
พุ่น
พูด
นู่น
นู่น
นี่
นี่
โอ้ เอาเอาเอาอันว่าเดี๋ยวจะไปเอาไหมหรือหรือจะให้ผมไปซื้อไปให้หรือจะไปด้วยกัน
ซื้อมาให้
ไม่ใส่วีวันนี้ เอาน้ำอะไร
น้าแม่ก็ได้
น้ำเปล่าหรือเอ้ยไอ้ที่
อืม
เอาอะไรเหรอเอาอะไร
เออเอา
ยัง โอ้หาหัวมึง เอาโออิชิ
อืม โอชิ
โออิชิก็คาราบาวแดง
เอาเลย
อืม เอาอีกแล้ว อย่าไปเอาแอลกอฮอล์ไม่ดีแล้ว
อืม
อืมสรุปสรุปเอาอะไร
โออิชิก็ได้
เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อมีเงินในกระเป๋าก็ไปซื้อเองก็ได้แล้วบางที อืม อืมทำไมผมจะมีเมียกับเขาวะ
มีอะไร
เอา
มีเมียยัง
ไม่มี
<laughs>
เอาโอ้ไม่ได้ตลกขนาดนั้นเลยฮะ
เลย
ไม่ใช่ผมมีเมียที่ เพิ่งเลิกกับไอ้แฟน
อืม
ครับมีลูกด้วยกันเลย
อืม
เรามันสุดเกินไปเราสุดทุกวงการเกินไป ขับรถเก่งเกินไป
อืม
ยกล้อใส่ ตีลังกาหงายหลัง
อืม ความสามารถพิเศษ
ฮะ
ความสามารถพิเศษ
คือ ขับรถยกล้อ
เออ เก่ง
จักรยานไอ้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 นั่นไอ้น้อยๆอยู่เลยไอ้เอาจักรยานมาปั่นกับมัน
เอาไปไหน
ตามหูเร็ว ไหนวะ โอ้ยมีแต่เหรียญ เอาไปซื้อเดือนไป
อืม
ไป ผมจะได้กลับกรุงเทพแล้ว
เออ
ไปเอาไปซื้อเดือนแบบไป
ฮะ
ฮาเน่า
ฮะเน่า
เต็มเต็มเลยโอ้ไม่เจอหนังฮะเน่าเดิม
เออ
เอาไปไปด้วยไหมล่ะผมจะจ่ายให้เซเว่น
ฮะ
โอ้ย กินขี้ดิเอานี่แหละเซเว่นไปด้วยไหมล่ะ
ก็ว่าซื้อ ไม่ผมอ่ะ
เอา ผม
ผมผมไม่ได้ไปดิผมต้องซื้อก็ได้มั้ง
เอาสรุปสรุปว่า ไม่ต้องซื้อ
อืม
เอา โอ้ยซื้อเถอะเดี๋ยวซื้อมาให้
เออซื้อมาให้แก
รอนี่เนาะ
เออ
อ่ะเอาเลย
เอาน้ำโอชิแหละข้าวญี่ปุ่น
ฮะ
ข้าวข้าวญี่ปุ่น
ไปชี้ชี้เรื่องเรื่องกันนะสมๆคาราบาวไหม
เอาอะไร
เอาสักอย่างสิเอาสักอย่าง
เอาอะไรก็ได้
ไม่ต้องเอา
ฮะ เออ
โอเคไป